แล้วก็เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ กับสินค้าที่หลายคนรอนะคะ เทียนมงคลมั่งคั่งของเรานะคะ มาแล้วจ้า โอ้โห ใหญ่บิ๊กบึ้มมากเลยนะคะ เดี๋ยวครูให้เทียบขนาด อันนี้คือแก้วน้ำดื่มแบบปกติของเรา คุณดูขนาดของกล่อง <laughs> อีจวง เอาไปจุดซะนะคะ ไล่นะคะเสนียดบรรลัยในหัวใจในเรื่องราวไม่ดีออกไปนะ เรามันบ้าของขลังของมงคลกันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นมงคลด้านดี เอาไปเลยอีสี ทั้งเกลือ แกะให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทั้งเกลือมงคลเดี๋ยวนะ ไม่ได้คุณสตาร์ต้องแกะเองเพื่อความอรรถรสของทุกคน
คัตเตอร์ไหมคัตเตอร์
ดูมีดนะฮะ คือ วันนี้ค่ะ เราก็งมงายด้านดีอยู่แล้ว แต่เราจะทำอย่างไรให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราดีขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของเกลือฮิมาลัยนะคะ ที่ช่วยขับเสนียดจันไรนะคะ สิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตเรา เกลือตามหลักของหลายศาสนาเหมือนกันนะคะ ที่เขาจะเอาเกลือโรยไว้หน้าบ้านนะคะ เพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีเข้ามา อันนี้ตามหลักความเชื่อนะคะ และเรายังมีไม้มงคล9ชนิด เรียกว่าเป็นหลักเป็นฐานเป็นความมั่นคงนะคะ ให้กับคนที่ใช้ด้วย ใครที่รู้ในเรื่องของไม้มงคลช่วยอะไรนะ ครูเชื่อว่าทุกคนแม่งก็มีของที่เป็นของขลังอยู่แล้ว
เขาเปิดให้
เชื่อว่าทุกคนก็
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว มันต้องแกะ
คุณต้องแกะหน้ากล้อง เชื่อว่าทุกคนนะคะก็มีสิ่งที่เป็นของขลังของมงคลอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้อย่างที่ครูบอกค่ะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณใช้แล้วเป็นยังไง แต่สำหรับเราอะค่ะ ครูเป็นคนคลั่งไคล้หลงไหลในด้านดีมากนะคะ แล้วครูก็จะทำมันอยู่อย่างนั้น และครูก็ใช้มันอยู่อย่างนั้นนะคะ นักเรียนครูว่าคุณน่าจะแกะแหกหมดอะค่ะนะคะ อุ้ยพอเปิดมาค่ะคุณขาพอเปิดมาปุ๊บน่ารักมากเลย มีใบนะคะ ใบแบบว่า สรรพคุณของเธอนะคะ กับเทียนมงคลมั่งคั่งนะ จดหมายจากเทียนของคุณนี่ เหมือนมีจินนี่พกไปกับคุณทุกที่นะคะ จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา โอเคนะลูกอยู่ตรงนี้ จดหมายจากเทียนของคุณนะคะ หรือว่าจินนี่ของคุณนั่นเอง สวัสดีเจ้านายของฉัน มีความสุขจังที่คุณเลือกฉัน ขอบคุณที่พาฉันกลับมาบ้านกับคุณนะ ฉันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ฉันคือเพื่อนที่แสนดีของคุณ ที่จะคอยอยู่เคียงข้างคุณ จะคอยช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านสุดพลัง สุดความสามารถของฉัน ต่อจากนี้คุณคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน และฉันคือเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกใบนี้ บอกฉันนะเจ้านายที่แสนดี ขอบคุณอีกครั้งที่นำพาฉันมาอยู่ด้วยกันกับคุณ คุณต้องการอะไรแค่บอกฉัน จุดฉันขึ้นมาให้มีแสงสว่าง เพื่อให้ฉันได้พร้อมรับฟังและได้ยิน พูดคุยกับฉันในทุกวันในสิ่งที่คุณปรารถนา โปรดอย่าบอกฉันในสิ่งที่คุณไม่อยากได้ อย่าบ่นหรือพูดเรื่องราวลบๆให้ฉันฟัง เพราะฉันแยกไม่ออกว่าคุณต้องการให้ฉันนำพาเรื่องราวใดมาให้ แค่พูดกับฉันในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น ใส่พลังบวก พลังดีๆให้กับฉัน บอกรักฉัน และฉันจะนำพาโอกาสและสิ่งดีๆมาให้คุณเอง เจ้านายที่น่ารัก ฉันรักคุณ น่ารัก กุ้งมิ้งกุ้งมิ้งมากนะคะเทียนมงคลมั่งคั่งของเราแล้วคุณจะได้รับจดหมายจากยักษ์จินนี่ของคุณนะคะที่พร้อมนะคะที่จะรับใช้คุณตามนี้เลยนะจดหมายจากเทียนของคุณนะคะแต่ละคนก็จะได้จดหมายของใครของคนนั้นนะคะตัวนี้นะคะเป็นกลิ่นเรียกความสำเร็จนะคะมีกี่กลิ่น
มีหกกลิ่น
เอาพี่น้ำบอกให้พี่น้ำเอาไฟแช็กมาเดี๋ยวเราจะจุดไฟแช็กกันนะคะนี่นะคะสีดำเป็นกลิ่นเรียกความสำเร็จนะคะกลิ่น โอ้ยหอมมาก บอกก่อนว่าพี่เพร์ลผสมกลิ่นเองหอมมาก โอ้ยหอมมาก อันนี้หอมแบบธรรมชาติแต่ก็มีความอมสปอร์ต อุ้ยหอมจังเลยกลิ่นนี้เหมาะกับ จุดตอนไหนดีคะกลิ่นเรียกความสำเร็จโอ้ยง่ายมากเลยตอนไหนก็ตามที่เราอยากจะให้ ครูเน้นว่าตอนเราทำงานอะ ตอน <laughs> เราทำงานก็จุดไว้แต่ละเทียนเนี่ยใช้สรรพคุณแตกต่างกันคุณไปสวดมนต์นั่งสมาธิคุณเอาอีกเทียนหนึ่งคุณอยู่ในห้องนอนจุดอีกเทียนหนึ่งแต่ละจุดใช้ไม่เหมือนกันวันนี้สมดุล ในชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะคะถ้าเรื่องอื่นสมดุลด้วยมันร่างกายเรานะคะ มันเหมือนล้อรถยนต์นะคะมี6ล้อนะคะมี6ล้อวันนี้ถ้าล้อใดล้อหนึ่งฟีบรถยนต์ไปไม่ได้มันก็เหมือนชีวิตเราอะค่ะถ้าเราจะโฟกัสแค่งานอย่างเดียวแล้วความรักเราไม่โฟกัส ความรักในครอบครัวฝืดเคืองล้อบิดล้อเบี้ยวไปไม่สวยดังนั้นเนี่ยแนะนำเลยมีทั้งหมดกี่สีคะพี่เพอร์คะ
หกค่ะ
6สี6พลังงานนะคะกับเทียนมงคลมั่งคั่งอันนี้คือกลิ่นเรียกความสำเร็จจุดตอนทำงานนะคะสวยมากเดี๋ยวจะจุดให้ดูน้ำจ๋ามาจุดให้หน่อยเดี๋ยวอันนี้มาจุดจุดจุดอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวครูเปิดเองใส่ไว้แค่เปิดเป็นบล็อกแล้ว คือใส่เข้าไปในกล่องแล้วเป็นบล็อกไว้เหมือนเดิม
โอเคโอเค
เต็มกล่องเลย
ที่เหลือมาที่เหลืออีกสองอันไว้ในกล่องแล้วกัน มาจุดจุดจุด เนี่ยคุณดูปืนของฉัน ให้เขาจุดสักหน่อยก่อนคุณต้องจุดไว้สักพักนึงเขาเพิ่งแบบว่าเขาเป็นคนมาสดๆใหม่ๆความสำเร็จนะลูกหนูเก่งมากเลยเทียนของแม่ นำพาความสำเร็จง่ายๆสบายๆนะลูกนะสำเร็จเพื่อยิ่งใหญ่เพื่อช่วยเหลือผู้คนนะลูกสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีสิ่งใดที่เป็นเรื่องราวข่าวดี VIP ต่างๆ Super VIP ต่างๆที่เป็นสิ่งที่แม่ควรจะได้จากโลกใบนี้ขอให้หนูนำพามาให้แม่นะขอบคุณมากลูก นะนี่คือกลิ่นเรียกความสำเร็จนะคะโอ้สวยงามมากเลยนะคะ ตรงข้างบนนะคะจะเป็นกลิ่น Essential Oil บริสุทธิ์นะคะไม่เป็นอันตรายต่อคนสัตว์นะคะคือเราจุดแล้วกลิ่นระเหยของเขาที่ขึ้นมาคือหอมไหมลูก ได้กลิ่นไหมคะ หอมไหมคะ หอมคุณไปดมไฟทำไมล่ะคะ
มัน
<laughs> ตอนนี้คือกลิ่นในห้องมัน ชุลมุนนะคะ คือเราเอามา6กลิ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่นให้ดูนะ ตัวนี้คือกลิ่น success นะคะ วิธีการพูดคุณจะพูดเฉพาะสิ่งที่คุณปรารถนา ตรงนี้ค่ะที่เป็นเนื้อเจลเนี่ยก็ยังเป็นเทียนอยู่ แต่กลิ่นความหอมเนี่ยจะหอมแค่ชั้นบนสีขาวนะคะ เรายังจุดต่อได้ เมื่อชั้นล่างลงไปคุณจะเห็นไม้มงคล9ชนิดนะคะ แล้วก็มีหินมงคลด้วย แล้วก็มีเกลือ ด้านล่างเนี่ยคุณสามารถเอาไปโรยรอบบ้านได้หรือไว้สะสมไว้นะคะ เนี่ยพอเต็มกระปุกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปิดไว้ในห้องพักนะคะ หรือหัวนอนเรานะคะ เพื่อเป็นสิ่งที่เวลาเรามองเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยคือพลังของความ success ที่ยังอยู่กับเรานะคะ นี่นะ อะไรดีๆ อะไรสำเร็จง่ายๆสบายๆเอามาให้แม่สำเร็จง่ายสำเร็จสบายสำเร็จยิ่งใหญ่สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะลูกอ่ะนี่นะคะกลิ่นเรียกความสำเร็จนะคะจุดให้ดูหนึ่งกลิ่นกันเพราะตอนนี้ครูสิตากำลังทำงานอยู่ ดังนั้นเราต้องจุดกลิ่นนี้นะคะ จริงๆครูจะจุด2กลิ่นนะคะ เดี๋ยวครูจะจุดอีกอันหนึ่ง จริงๆครูอาจจะต้องจุด3กลิ่น <laughs> วันนี้เลยนะคะ อันนี้นะคะคือกลิ่นเรียกความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งนั่นเองนะคะ โอ้เวลนะคะกลิ่นเวลเป็นสีทองค่ะ สวยมากถ้าเทียนดับคือน้ำลายครูสิตากระเด็นลงไปนะคะ ตัวนี้ สีทองสวยมากนะคะ แน่นอนเรียกเงินเรียกทองเขาบอกแล้วนะเขามีจดหมายถึงคุณว่าคุณควรจะพูดอะไรกับเขาพอจุดปุ๊บคุณก็พูดเลยนะขอให้เงินทองทุกสกุลไหลมาหาแม่แบบง่ายๆสบายๆนะลูกเงินเล็กเงินใหญ่เงินมากเงินหมายเงินเป็นกองเงินเป็นหีบเงินเป็นพระคลังสวรรค์ดึงมาให้หมดทุกสกุลลูกนะคะแม่เป็นคนดีแม่มีศีลธรรมแม่เบิกบานดังนั้นแม่คู่ควรกับเงินทุกสกุลดึงดูดมาให้แม่นะลูกนะนี่พูดจุดแล้วก็พูดนะแต่นี่ครูไม่ได้จุดเพราะเดี๋ยวอาจจะแบบจะตีกลิ่นกันนะเราจะดมกลิ่นความสำเร็จก่อนนะคะกลิ่นอันนี้คือกลิ่นเรียกเงินนะคะกลิ่นร่ำรวยมั่งคั่งนะคะกลิ่นต่อมานะคะ ว้าวกลิ่นนี้สำคัญมากนะคะในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดตัวนี้คือกลิ่นความสุขนะคะ happy นะคะจุดอันนี้ควรจะจุดเลยจุด ศูนย์รวมที่ทุกคนรวมตัวกันในบ้านนะคะกลิ่นความสุขนะคะจุดรวมกันบ้านเราใครอยู่ไหนไม่ค่อยปองดองกันจุดกลิ่นเรียกความสุขตัวนี้นะคะมีหินมงคลนะคะที่จะช่วยตามความเชื่อของหินนะคะคือช่วยสมานพลังความรักความสามัคคีกันนะคะใครที่มีลูกทัพลูกทีมเยอะๆนะเข้ามาอยากจะให้เขา คือความสุขมันเป็นประตูเปิดทุกสิ่งเนาะดังนั้นเนี่ยมันสำคัญมากเลยถ้าความสุขมาอะไรก็สำเร็จง่ายนะคะเวลาจุดความสุขเนาะฉันเปิดรับความสุขทุกทิศทุกทางความสุขดีๆความสุขที่คู่ควรกับฉันความสุขที่มากล้นสุขทั้งภายในสุขทั้งภายนอกสุขทั้งอนูเซลล์ทุกเซลล์ของฉันและความสุขของฉันเผื่อแผ่ไปให้กับทุกสรรพสิ่งมากมายทั่วโลกอ่ะจุดโอเคไหมอันนี้ครูพูดคร่าวๆนะเราอยากพูดอะไรเราก็พูดนะคะ นี่กลิ่นความสุข กลิ่นต่อมานะคะอันนี้เป็นสีเงินนะคะกลิ่นความเชื่อถือกลิ่นความโด่งดังอันนี้คุณจิตาอาจจะต้องจุดนะจุดอันนี้เพิ่มอีกอันนะน้ำจุดอันนี้หน่อยนะคะกลิ่นความเชื่อถือกลิ่นความโด่งดังนะคะเหมาะกับคนที่ออกหน้ากล้องทำธุรกิจที่ต้องการแบบว่า มีชื่อเสียงมีอำนาจวาสนานะคะต้องการที่แบบให้คนนับหน้าถือตาเราโดดเด่นแตกต่างนะตัวนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะดังนั้นเวลาเราพูดถึงความเชื่อถือความโด่งดังเนี่ย คนเชื่อถือเนี่ยมันหมายความว่าไงหมายความว่าเราพูดอะไรคนก็นับหน้าถือตาพูดอะไรคนก็ให้เกียรติคนก็เชื่อไปหมดคล้อยตามง่ายไปหมดดังนั้นเนี่ยหนูจุดเลยดังนั้นเดี๋ยวครูจะจุดก่อนแล้วครูก็จะพูดด้วย รอแป๊บหนึ่ง จุดคู่ได้ไหมคะได้กลิ่นไม่ตีกันเพราะว่าเขาเป็นกลิ่นธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะเป็น Essential Oil บริสุทธิ์ 100% นะคะไม่มีสารสังเคราะห์เลยซึ่งปกติ Essential Oil บริสุทธิ์อะค่ะนิดเดียวขายกัน 1,000 2,000 นะคะนิดเดียวนะคะซึ่งของเราบริสุทธิ์ 100% เลยนะคะเพราะว่าเราตั้งใจทำเพื่อพวกเราเองนะคะอ่ะพอเราจุดปุ๊บตัวนี้นะคะกลิ่น ช่วยเรื่องความเชื่อถือความโด่งดัง ฉันโด่งดังมีชื่อเสียงด้านดีเพราะฉันต้องการสร้างสรรค์จรรโลงใจให้กับโลกใบนี้ เทียนที่รักของข้าโปรดรับฟังและโปรดนำพาชื่อเสียงโด่งดังเรื่องราวข่าวดีมาให้เกิดกับข้าพเจ้าความนับหน้าถือตาจากผู้คนทั่วทั้งโลกให้หลั่งไหลมา จากทุกทิศทุกทางทุกผู้ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกชาติทุกศาสนาต่างรักศรัทธาสนับสนุนส่งเสริมในทุกสรรพสิ่งที่ข้าพเจ้าได้ทำในทุกสิ่งที่สร้างสรรค์สิ่งอันดีที่เป็นประโยชน์ผู้คนมากมายก่ายกองจากทั่วโลกล้วนรักศรัทธาสนับสนุนข้าพเจ้าจนชีพวาย คร่าวๆนะอ่ะครูก็พูดไปครูอยากพูดอะไรครูก็พูดเพราะครูไม่ได้เตรียมสคริปต์นะมันเป็นการคิดสด สี่นะ
อ่ะถึงจะบอกว่าอยาก
อ่ะ ได้มาถึงนี่นะไม่มีที่แกะละ
โอเค
อ่ะนะคะกลิ่นนี้นะคะกลิ่นความรักอันนี้แนะนำเลยนะคะให้จุดไว้ในห้องนอนนะคะในห้องนอนสำหรับคู่รักหรือว่าเรามีเบบีลูกๆเนี่ยนะคะอยากให้ลูกนะคะรักกตัญญูกับเรานะคะจุดนะลูกเข้าอาบน้ำไปจุดแป๊บหนึ่งแล้วดับนะคะจุดไว้สัก10 ถึง 15 นาทีก็ได้แล้วก็ดับนะคะเพิ่มพลังความรักให้เขารู้จักมีความเมตตามีกรุณาเมตตากับทุกสรรพสิ่งนะคะเกิดความรักทั้งตัวเขาเองรักกับตัวเขาและรักกับทุกสรรพสิ่งรักในที่นี้ไม่ใช่แค่เป็นเชิงชู้สาวค่ะแต่ครูหมายถึงความรักด้านดีๆนะคะความรักดีความสนับสนุนเมตตาค้ำจุนเขาเรียกว่าเหมือนเรียกเมตตามหานิยมให้กับตัวเขาเองคนมีเมตตาใครก็อยากจะคบค้านะสมาคมด้วยคนที่ดูมีเสน่ห์เมตตาดูมีความรักล้นเหลือค่ะก็จะเป็นที่ดึงดูดให้กับทุกสรรพสิ่งอยู่แล้วนะคะตัวนี้อ่ะ เมื่อกี้กลิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังจุดตรงไหนได้กลิ่นมีชื่อเสียงโด่งดังจริงๆจุดคู่กับตัว สั่ง ความสำเร็จได้นะคะ สามกลิ่นพร้อมกันก็ยังได้นะคะอยู่ที่คุณนะคะก็แนะนำคร่าวๆแล้วแต่วัตถุประสงค์ของเรานะคะอ่ะ กลิ่นนี้ค่ะกลิ่นนี้คุณแนะนำให้จุดในห้องพระหรือที่ที่เราจะอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะตัวนี้เป็นกลิ่นสุขภาพดีเพราะตอนที่เรานั่งสมาธิไปด้วยหรือว่าเราขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเวลาเราสูดดมสิ่งดีๆเข้าไปอากาศดีๆเข้าไปกลิ่นรูปรสกลิ่นเสียงถ้าเรามีกลิ่นที่ดีนะคะผสานกับพลังงานที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพเนี่ยเวลาเราปรับสมดุลในร่างกายเรามันจะช่วยดีมากตัวนี้ช่วยระบบภูมิแพ้ด้วย หอมหอมทุกกลิ่นเลยนักเรียนตอนนี้เปิดกลิ่นตีกัน6กลิ่นแล้วหรือเปล่า <laughs> ไม่แต่ตอนนี้ครูแยกไม่ออกว่ากลิ่นไหนเป็นกลิ่นไหนเพราะมันหอมหมดเลยนะคะอ่ะตัวนี้กลิ่นสุขภาพดีค่ะก็เหมาะสำหรับใครที่มีอาการในเรื่องของการภูมิแพ้นะคะฟุดฟัดฟุดฟัดง่ายนะคะแล้วตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของระบบการหายใจด้วยนะคะทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะเราสูดอากาศดีๆไม่ต้องนานก็ได้ค่ะสัก 10-15 นาทีระหว่างที่เราปฏิบัติสมาธิแล้วก็วางหรือเอาไปถวายพระนะคะเอาไปให้คนที่เรารักนะคะแล้วให้เขาจุดสัก 10-15 นาทีก็ถือว่าเราทำบุญไปด้วยแล้วเราได้สุขภาพที่ดีด้วยนะคะเมื่อกลิ่นเข้าไปในร่างกายลมของเราสำคัญนะคะลมปราณในร่างกายวิ่ง50รอบนะคะถ้าลมเราสูดลมดีๆเข้าไปเขาไปช่วยเดนสารพิษขับล้างสารพิษออกนะคะจากนั้นเนี่ยตัวนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกคนที่อยากให้ครอบครัวมีสุขภาพดีอันนี้คือกลิ่นสุขภาพนะคะสุขภาพดีนี่ทั้งหมด6กลิ่นนะคะเทียนมงคลมั่งคั่งอยู่ตรงหน้าครูตอนนี้เลย ก็1คน6กลิ่นทั้งบ้านก็โอเคนะคะใช้ครูว่าไม่รู้ว่าจะหมดเมื่อไหร่ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะก็คงจะนานอยู่พอควรเลยนะคะใครที่รอนะคะความมงคลเทียนมงคลมั่งคั่งมาแล้วนะคะทยอยส่งทุกคนนะคะดังนั้นทุกคนจะได้ใช้นะคุณจะประทับใจนะคะกับเทียนที่เขาว่าเป็นนะคะ ยักษ์จินนี่ให้กับพวกคุณแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์มหัศจรรย์ยังไงก็รีวิวมาให้ครูด้วยละกันนะคะ สั่งซื้อในระบบ TSW Teacher สิตาเนาะ